ค่ะเริ่มเลยค่ะทักทายกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา PiXXiE ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา PiXXiE ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงานกับทาง
ค่ะวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าวันนี้ได้รางวัลด้วยนะคะ ขอบคุณ JOOX มากๆเลยค่ะ ที่ให้รางวัลนี้กับพวกเรา PiXXiE นะคะ สัญญาว่าจะตั้งใจผลิตผลงานดีๆต่อไปแน่นอนค่ะ
รางวัลนี้เป็นรางวัลอะไรยังไงบ้างคะ
อะไรนะ
รางวัล
รางวัลอะไร
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> รางวัล
Trendy
Trendy Artist ใช่ป่ะคะ
อ่านได้เลยค่ะ
อ๋อ นี่ไง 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 JOOX Trendy Group of the Year ค่ะ
Trendy Group of the Year
ใช่ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
แล้ววันนี้เตรียมอะไรเตรียมโชว์อะไรมายังไงบ้าง
มีค่ะ ก็อย่างที่พวกเราได้โชว์ไปแล้วค่ะ ก็เป็นการเอาเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราก็คือ Magic Car ค่ะ มีการแบบว่าทำโชว์ใหม่ด้วยการแบบว่าทำท่าเต้นขึ้นมา พร้อมกับแบบขาไมค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรพิเศษพิเศษสำหรับ JOOX โดยเฉพาะเลยค่ะ
หลังจากนี้มันจะกลายเป็นเทรนด์หรือเปล่าเต้นกับขาไมค์อีกแล้วอ่ะแบบ PiXXiE ทำอะไรก็เป็นเทรนด์ไป
ว้ายขอบคุณมากค่ะ
ตลอดเลยนะ
แต่ว่าก็เป็นเพลงแรกเลยที่เราเอา
ใช่
ขาไมค์มาเป็นส่วนประกอบของท่าเต้นค่ะ
ใช่
ก็ อะไรใหม่ๆดีค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะ สามารถไปเต้นตามกันได้นะคะ
แล้ววันนี้ที่เจอแบบว่าศิลปินมากมายหลายคนเลยมีใครที่แบบอยากมาลง collab ด้วยกับ PiXXiE
โอ้ยวันนี้ประทับใจโชว์พี่เจเลอร์มากค่ะ
ใช่ เท่มากค่ะ เท่มาก แล้วก็โหเขาขนมาจัดเต็มมากด้วยแบบชุดเชิ้ตหรือว่าแบบการ perform โชว์ของเขามีลูกเล่นแบบลงมานั่งเล่นกับพี่พีพีบิวกินด้วย
โชว์
ใช่
น่ารักมากค่ะ
เราก็เป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่แบบ Nine by Nine
ใช่
แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นเขา perform พอมาเห็นวันนี้คือแบบสามเพลงติดกันคือเขาเอาอยู่หมดเลยเก่งมากๆค่ะ
อ่าใช่
ถือว่าเมื่อกี้เขาเดินมาหอบเลยอะ
<laughs>
เดินมาหอบ
เขาโหดมากเขาโหดมากค่ะ
แล้วยังไงอนาคตของ PiXXiE นี่มีอะไรใหม่ๆมาให้แบบแฟนๆได้ติดตามไหม
ใกล้ที่สุดก็คงจะเป็นคอนเสิร์ตค่ะ
คอนเสิร์ต
ใช่กำลัง
ที่ประกาศคอนเสิร์ตไป
ใช่ค่ะ ก็ วันที่ 7 กุมภา Impact Arena นะคะ ก็ถ้าใครว่างนะคะ ก็มาเจอพวกเราที่คอนเสิร์ตที่ 2 ของพวกเรากันเยอะๆนะคะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างคะมันจะมีความแบบว่าลูกเล่นอะไรที่แบบเป็น DNA PiXXiE อะไรอย่างเงี้ย
ก็
ค่ะก็
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
จริงๆ <laughs> เหมือนตอนคอนเสิร์ตแรกก็จะเป็นแบบว่าเป็นตำนานบทแรกของ PiXXiE นะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ ว่าตำนานเล่มที่ 2 ของ PiXXiE จะถูกเล่าออกมาในมุมไหนบ้างนะคะ รับรองว่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเรา PiXXiE แล้วก็จะมีใครมาร่วมโชว์แล้วก็ร่วมเขียนหนังสือเล่มใหม่ของพวกเราก็อยากให้เราติดตามค่ะเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนแน่นอนค่ะ
เอ้ ย
งานนี้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
เช็ค อยู่มองกอง แล้วก็อีกอันหนึ่งค่ะ ขอพี่ฝ้ายหนึ่งคำความรู้สึกให้กับงาน
อลังการมากค่ะ
จัดเต็มมากค่ะ
ศิลปินเยอะมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ถ่ายรูป ได้ไหมครับ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนจ๊ะ
อันนี้ค่ะ
มา
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ